Stop.
I want it, I got it. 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 I want it.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถครอบครัวนะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ กับคันนี้นะคะ Toyota Legender ค่ะ สองจุดสี่ ขับ สอง ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ มาในราคา หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวรถเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ black top หลังคาดำนะคะ มาพร้อมกับตัวโฉม Legender นะคะ ตัวกระจังหน้าสีดำเงานะคะ มาพร้อมกับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ แล้วก็ตรงฝากระโปรงมีแต่งคำว่า Fortuner ด้วยนะคะ ทางด้านของตัวไฟนะคะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ แอล อี ดี นะคะ ทางด้านของตัวเซ็นเซอร์เขาก็มีให้รอบคันเลยนะคะ อันนี้รถนะคะ สภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่านะคะ สีแดงสดแบบนี้นะคะ ลูกค้า ตัวยางได้เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสอง เนาะ ปีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัวแม็กนะคะ อัลลอยขอบ ยี่สิบ เนาะ สีเทาแบบนี้นะคะ สี two-tone เนาะ ตัวกระจกเขามีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ ตัวกล้องมองข้างก็มีให้นะคะ ในส่วนของตัวที่จะเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านข้างมีแต่งสเกิร์ตด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ เริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนนะคะ กระจกเป็นออโต้สี่บานเนาะ central lock มีมาให้นะคะ แล้วก็มีปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ ทางด้านพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ตัวนี้ก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ รับสายวางสาย แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมี Airbag นะคะ Cruise Control มีให้นะคะ แล้วก็ตัว Paddle Shift นะคะ ก็มีให้เช่นกันค่ะ ส่วนตัวเรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะคะ อ่า แล้วก็ตัวหน้าจอ touch screen นะคะ มาพร้อมกับตัวแอร์แบบออโต้นะคะ ตัวเกียร์เขาเป็นออโต้เช่นกันนะคะ มี Eco Mode Power Mode แล้วก็ตัวการลื่นไถลการลื่นสะบัดด้วยนะคะ สีแดงสดมากๆนะคะสำหรับตัว Legender คันนี้เนาะ ภายในเขาเป็นเบาะหนังนะคะ สี two-tone เช่นกันเนาะ สีดำตัดแดงแบบนี้เลยนะคะ ห้องโดยสารมีที่ชาร์จแบตให้นะคะ นี่นะคะ ตัวยางแน่นๆเนาะพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ด้านหลังตัวไฟเลี้ยวแบบ light guiding นะคะ เรียงเส้นให้นะคะสวยๆแล้วก็ชุดยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ ตัวฝาท้ายสามารถเปิดปิดออโต้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ได้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ลูกค้าดีเซลนะ นี่นะคะ ภายในห้องโดยสาร เจ็ด ที่นั่งแบบนี้เนาะ ตัวเพดานเกลี้ยงๆไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ตัวแอร์เรามีให้รอบคันค่ะ แล้วก็ตัวเบาะสามารถพับเก็บได้นะคะ มี ก็เป็นตัวรถเดิมๆนะคะ มีแต่งสเกิร์ตด้านข้างมาแค่นั้นเองนะคะ นี่ตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ สภาพเบาะ แล้วก็ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเนาะไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือว่าคันอื่นๆที่หยกเคยรีวิวไว้นะคะ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรสายโดยตรงไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร ศูนย์หกห้า ค่ะ ห้าสี่เก้า ห้าสองเก้าหก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะสำหรับวันนี้เนาะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ